สวัสดีครับ พบกับการเรียนคณิตศาสตร์ในวันอาทิตย์นะฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เราก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ3 เดือนแล้วนะสำหรับการเรียนที่นี่ เป็นการเรียนแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งจะเริ่มในอีกประมาณ 10 นาที นะเพราะว่านัดสอนไว้ที่เวลา 10 โมงเช้านั่นเองของวันอาทิตย์ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของค่าสมบูรณ์ ซึ่งค่าสมบูรณ์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะในการทำโจทย์ มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยทำผิดกันเยอะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจ เราก็จะนู่นเลยออกทะเลไปเลย นะออกทะเลก็คือหมายความว่าคุณจะไม่สามารถที่จะทำได้ วันนี้มีเรื่องจะมาพูดนะ ก็คือเรื่องของ TCAS TCAS สำหรับปีการศึกษา 2566 เดี๋ยวผมขอไปเปิด TCAS ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักแฟนเพจผมนะ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ อันนี้นะ TCAS ก็จะมีการสอบแบบใหม่นะ ก็คือเรื่องของ A Level นะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูได้ เดี๋ยวผมไปอีกที่หนึ่งดีกว่านะ เป็นเพจดีกว่านะเพราะว่ามี2ที่ นี่นั่นเอง เดี๋ยวให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็จะมีการสอบ TCAS แบบใหม่นะ หมายความว่าจะมี A Level เข้ามานะ A Level ก็จะมีชีวฟิสิกส์ ภาษาไทยสังคม คณิตศาสตร์ประยุกต์ 1 อังกฤษเคมี คณิตศาสตร์ประยุกต์ 2 วิทยาศาสตร์ประยุกต์ อันนี้ก็คือแล้วแต่หลักสูตรเขากำหนดนะว่าเขาจะ ให้สอบวิชาอะไรบ้างนะ คนที่จะเข้ามหาลัยในปี 2566 เนี่ย หรือว่าเด็กม.6 ตอนนี้เนี่ยต้องไปศึกษานะว่าหลักสูตรที่คุณกำลังจะสนใจเข้าไปเนี่ยเขามี requirement อะไรนะ คุณก็ไปเลือกสอบนะ ทีนี้เนี่ยที่นี่สอนเรื่องคณิตศาสตร์เนาะเราก็เน้นคณิตศาสตร์นะ เพราะว่ามันเยอะเกิน ถ้าเกิดเอาหมดไม่ไหว อันนี้ก็คือคณิตศาสตร์ประยุกต์1นะเขาก็จะมี guideline มาให้ว่า เราจะทำการสอบเรื่องอะไรบ้าง เอาอันหนึ่งก่อนแล้วกันนะหนึ่งก็คือเรื่องเซตตรรกศาสตร์จำนวนจริงและพหุนาม ก็คือตอนนี้ที่ผมสอนอยู่เนี่ยก็จะเป็น 3 เรื่องนี้เลย แต่ว่ามันมีเรื่องอื่นอีกเยอะมากเห็นไหม มีฟังก์ชัน ฟังก์ชัน exponential ฟังก์ชัน logarithm ฟังก์ชันตรีโกณมิติจำนวนเชิงซ้อนเมตริกลำดับและอนุกรมนี่คือ 15-17 ข้อแล้ว ยังมีสาระการวัดและเลขาคณิตอีก 3-5 ข้อ เลขาคณิตวิเคราะห์เวกเตอร์ใน 3 มิติ และก็มีสถิติกับความน่าจะเป็น 6-8 ข้อ สถิติการแจกแจงความน่าจะเป็นเบื้องต้น หลักการนับเบื้องต้นความน่าจะเป็น และก็มีแคลคูลัสเบื้องต้นนี่สำคัญเพราะว่า ตอนปี 1 ปี 2เนี่ยอยู่มหาลัยเนี่ยคุณจะต้องได้เรียนแคลคูลัสนะมันก็เลยมีแคลคูลัสเบื้องต้นมานะซึ่งก็ต้องเข้าใจนะก็ต้องหาที่เรียน นะถ้าเป็นตัว 2ล่ะถ้าเป็นตัว 2 ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าจะมีการตัดบางสิ่งบางอย่างออกนะจะเห็นว่าตัว2เนี่ยตัดออกไปเยอะเลย นะ เซตยังจำเป็นตรรกศาสตร์จำเป็นเลขยกกำลังฟังก์ชันลำดับอนุกรมดอกเบี้ยและมูลค่าของเงินอันนี้น่าจะเป็นสายเศรษฐศาสตร์นะที่อาจจะต้องมาสอบตัวนี้นะครับสถิติใช้อยู่แล้วหลักการนับเบื้องต้นความน่าจะเป็นยังไงก็ต้องใช้นะอันนี้ก็คือตัวที่2เนี่ยก็จะเห็นว่าง่ายกว่านะตัวที่1เนี่ยยากกว่าเยอะเลยเห็นไหมตัวที่1เนี่ยน่าจะเป็นสายวิศวะ นะคนที่เรียนวิศวะก็จะต้องเรียนพวกนี้นะเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานที่ต้องใช้นะมีแคลคูลัสเบื้องต้นด้วยถ้าเป็นตัวที่2ไม่มีนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครสอบตัวที่1ได้ตัวที่2มันก็จะไม่ยากนะเพราะว่าตัวที่1เนี่ยมันก็จะครอบคลุมนะครับคะแนนเต็มก็100คะแนนนะ30ข้อ ก็จะเป็นการสอบ A Level นะ เคมีก็มีนะฟิสิกส์ก็มีนะแต่ว่าที่นี่ มันต้องเลือกอ่ะมันเยอะเกินนะ เป็นการเรียนคณิตศาสตร์ก็นึกถึงที่นี่แล้วกันนะถ้าเกิดว่าคุณต้องการ เตรียมเพื่อสอบนะเข้ามหาวิทยาลัยก็มาที่นี่เลยครับก็จะได้เรียนเรื่องพวกนี้นะครับวันนี้ผมก็สอนเรื่องจำนวนจริงอยู่นะเป็นเรื่องที่3แล้ว น้องเขาอยู่ม.4 ดังนั้นเวลาเนี่ยมันทันอยู่แล้วถ้ามาเรียนนะแนะนำว่ามาเรียนตอนม.4 ดีที่สุดคุณจะมีเวลาเตรียม3ปียังไงก็ได้อยู่แล้วนะ ฉิวๆเลยสบายๆชิวๆนะจะเป็นขนมมากเลยนะเวลาสอบแต่ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเริ่มเรียนตอนม.6 นะโหผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ยากเลยแล้วมันก็จะเครียดกดดันด้วยเพราะว่าคุณจะต้องเร่งนะเร่ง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 สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรนะการเรียนก็คือการมาเอาความรู้เนาะถ้าเกิดว่าคุณมาเร่ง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 ช่วงสอบไม่ได้อะไรหรอก นะผมคิดว่าการที่คุณต้องการที่จะเตรียมตัวนะคุณต้องเตรียมตัวตั้งแต่ม.4 เลยเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาตั้งแต่ม.4 นะตั้งแต่เรื่องเซต ถ้าไม่เข้าใจเรื่องเซต คุณก็จะมีปัญหาเรื่องแคลคูลัสอยู่ดีอะถูกปะเพราะว่าปลายทางมันคือเรื่องของการ ใช้แคลคูลัสเข้ามาใช้งานไม่รู้จะบอกยังไงอะคุณสามารถที่จะคิดพิจารณาได้แล้วกันนะว่าเนื้อหามันก็ค่อนข้างเยอะคุณไม่มีทางมาเรียนอ่ะ6 เดือนก่อนสอบค่อยมาเรียนอ่ะยัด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 ไปนะเพื่อให้มันสอบได้แล้วก็คุณก็ไปมั่วๆในมหาลัย อย่างนี้คือมันศูนย์เปล่าอ่ะ นะไร้ประโยชน์ที่คุณจะทำแบบนี้นะถ้าเกิดว่ามาเรียนจริงจังเนี่ยคุณต้องมาเรียนตั้งแต่ม.4 เลยนะคุณต้องการสร้างอนาคตใช่ไหมคุณก็ต้องสร้างมาตั้งแต่ม.4 นะม.ต้นทิ้งไปฮะม.ต้นมันถือว่าเป็นช่วงเวลาในการปรับตัว นะถ้าเกิดว่าคุณกำลังที่จะคิดถึงอาชีพแล้วเนี่ยคุณต้องเริ่มแต่ม.4 นะม.4 เป็นเวลาที่ดีนะม.ต้นก็ถือว่าเป็นเวลาสนุกสนานนะเล่นไปอะไรไปได้นะครับอย่าไปซีเรียสกับชีวิตมากแต่ว่าพอถึงม.4 ปุ๊บคุณต้องตั้งใจละเพราะว่ามันมีผลกับอนาคตแล้ว นะก็มาเรียนตอนม.4 ยังไงก็ทัน โอเค นี่ก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวนะในการสอบ A Level นะครับ โอเค วันนี้นะวิธีในการเรียนของที่นี่ก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็ผมก็จะส่งลิงก์ ส่งลิงก์ Google ส่งลิงก์ Google ไปให้น้องนะครับ อันนี้ก็คือสร้างห้องผมก็สร้างห้อง พอผมสร้างห้องเสร็จผมแชร์หน้าจอไป ผมแชร์หน้าจอไปปุ๊บมันก็จะกลับมาได้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วพอเขาเข้ามาปุ๊บเขาอ่านปุ๊บก็จะมีเสียงตึงตึงพอตึงตึงก็เข้ามาเรียนได้นะครับทีนี้ผมก็ย้ายเจ้าตัว Google นะมาไว้ในหน้าที่ทุกคนสามารถที่จะเห็นได้นะก็จะเป็นหน้านี้นะครับ นี้เราก็จะเห็นเป็นประตูมิตินะเป็นประตูมิติเพื่อที่จะเข้าไปอันนี้ก็คือฝากไว้นะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเตรียมตัวในการสอบ A Level นะ ผมคิดว่าอีก 2-3 ปีก็น่าจะเป็นระบบนี้แหละนะเป็นปีแรกที่เขาเอาการสอบแบบ A Level เข้ามาใช้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับในต่างประเทศนะที่มีการสอบวัดระดับก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเนาะก็จะเป็นการแบ่งการสอบนะไม่ใช่แบบสอบทีเดียวตู้มวันเดียวจบเลยอย่างนี้มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่จริงๆแล้วมันคือการเตรียมตัว ถ้าเกิดว่าคุณเตรียมตัวดีนะคุณใช้เวลาในการศึกษาในเรื่องต่างๆ ก็ไม่ต้องกังวลนะมันอยู่ที่เราเตรียมตัวได้มากน้อยแค่ไหน เรารู้เรื่องมากน้อยแค่ไหนนะขึ้นอยู่กับว่าเรารู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องนั่นแหละนะถ้าเกิดว่าเรารู้เรื่อง เราก็สามารถที่จะไปต่อได้ไม่ยากนะเราจะไปต่อได้ไม่ยากนี่ก็จะเป็นประตูมิตินะผมลองแชร์หน้าจอผมลองแชร์หน้าจอใหม่นะผมลองแชร์หน้าจอเป็นอีกหน้าหนึ่งมันจะได้ไม่ทับกันโอเค เป็นอีกหน้าหนึ่งแล้วไม่ทับกันน้องเขาเข้ามาแล้วก็จะมีเสียงตึงตึงมีเสียงตึงตึงเข้ามาผมก็ทำการกดรับฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงไหมเห็นหน้าจอปกติหรือยังตอนนี้
ปกติค่ะ
โอเคนะ เราจะได้ไม่ต้องใช้ไลน์นะ มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ <laughs>
ค่ะ
โอเคทีนี้เดี๋ยวเราคุยกันก่อนนะ เป็นไงบ้างนะ หยุดไป ตอนนี้เรียนถึงไหนแล้วคะ
Let's get this groove on. Let's try this groove tonight. Jack me boya eh. Ewole bani masumabo obana misheta. Let's try this groove tonight. This groove tonight. Mika boya eh. Bani masumabo bana misheta. Mika boya eh. Baby misumabo eh. Mika boya eh. Baby misumabo eh. Mika boya eh. Baby misumabo eh. Mika boya eh.
In this world we live,
Ooh, baby. Yeah.
In this world we live,
Dabi dabi cry. Let's go. Take it to the left. Mika boyata. Now let's go. Take it to the right. Kono jimino. Ejakechele mi ewa neke. Ewa sumo mi e. Come, let's work this out. Mo ko be ni samobo. Mogo mogo ba, mogo mogo ba, yeah. You come into my life, you come to my heart. Now I can't live without you. Miss Sumala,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  hey.
In this world we live,
Jumbo and I,
In this world we live,
da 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 da. Mikabono,
In this world we live,
Wababe, Mikabono.
In this world we live,
Let's do this together, you and I. Let's do it one more time, say.